ปีนี้บริษัทเราเปิดมา 2 ทศวรรษหรือ 20 ปีแล้วนะคะ พี่ก๊อตจำจุดเริ่มต้นของเราได้ไหมคะ
จุดเริ่มต้นของเราน่าจะต้องย้อนไปสมัยที่คุณพ่อเริ่มเปิดบริษัทใหม่ๆนะเมื่อปี 2519 คุณพ่อก็เริ่มจากธุรกิจไอทีเล็กๆ แล้วก็เป็นธุรกิจไอทีรายแรกๆในเมืองไทยเหมือนกัน พี่กับกิ่งก็จะเห็นว่าคุณพ่อเนี่ยมีการดูแลลูกค้ายังไง มีการ เลือกสินค้ายังไงทำธุรกิจยังไง แล้วก็ค่อยๆเห็นบริษัทของคุณพ่อเนี่ยเติบโตขึ้น จนในปี 2544 เนี่ยก็เป็นปีที่เราก็ตัดสินใจว่าเราลองมาเริ่มบริษัทใหม่ของพวกเรากันเองดู ตอนนั้นเริ่มต้นเนี่ยก็จะมีพี่มีกิ่งมีคุณพ่อเนี่ยมาช่วยกัน ตั้งบริษัทขึ้นมา ตอนแรกก็คิดว่าการทำบริษัทใหม่เนี่ยมันจะเป็นเรื่องง่าย แต่โอ้โหในช่วง3ปีแรกนี่ ยากมากๆ แล้วก็สินค้าเนี่ยก็เป็นแบรนด์ใหม่ๆ เราเป็น distributor 3แบรนด์ ก็เป็นแบรนด์ที่ไม่มีใครรู้จักในเมืองไทยนะ แล้วก็ทีมงานก็ใหม่ ถึงแม้คุณพ่อจะมีประสบการณ์แต่ทีมงานทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นทีมงานใหม่หมดเลย แล้วก็ตัวบริษัทก็ใหม่ เพิ่งเริ่มก่อตั้ง ลูกค้าเนี่ยก็ไม่ค่อยให้ความเชื่อมั่นในการจะซื้อสินค้าใหม่ๆ โอ้จำได้เลยว่ากว่าจะได้ PO 1 ใบเนี่ยโอ้เหนื่อยมากๆ อันนั้นก็เป็นจุดที่เราก็พยายามฟันฝ่ามาด้วยกัน แล้วก็แต่ด้วยความมุ่งมั่นของเราที่เราพยายามเน้นใน solution ที่เป็นprinting solution กับ data management เนี่ยพอเราทำในส่วนของ data management เนี่ยเราก็เห็นว่า ทุกคนเนี่ยเริ่มเห็นว่าเรามีโฟกัส มีความถนัดในการทำตัวตลาด data management ก็มันก็มีจุดเปลี่ยนอันนึงที่ทาง Dell EMC เนี่ย เขาเริ่มมี Product ตัว Data Storage ของเขา เราก็ได้ไปมีโอกาสได้ร่วมทำ Product ของเขา อันนั้นก็เป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญครั้งหนึ่งคือ เนื่องจาก Dell เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักเป็นแบรนด์ที่ well known อยู่แล้ว ก็เป็นจุดที่ดีมากที่ไปตรงนั้น แล้วก็สินค้าของ Dell เองเนี่ยก็จะมี solution หลายตัวที่เอามาทำให้ตอนนั้นเนี่ยเป็นบริษัทที่เหมือนกับพลิกกระโดดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจากยอดขายเนี่ยมีการเติบโตเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว นั้นเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ แล้วเราก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้ แล้วกิ่งรู้ไหมว่าจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยอะไรที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ
สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในทุกวันนี้น่าจะเกิดจากสิ่งที่คุณพ่อสอนแล้วก็ปฏิบัติให้เราดูมาโดยตลอดค่ะ คุณพ่อจะพูดอยู่เสมอว่าความซื่อสัตย์และจริงใจจะนำมาซึ่งความไว้วางใจ คุณพ่อจะมองลูกค้ามอง partner มอง vendor เหมือนกับเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง ไม่ว่าสถานะของแต่ละคนจะเปลี่ยนไปเช่นไร แต่ว่าความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องจะอยู่กับเราตลอดไปค่ะ จนถึงทุกวันนี้ถึงแม้คุณพ่อจะจากไปแล้ว แต่เราก็ยังได้รับการช่วยเหลือแล้วก็การสนับสนุนจากเพื่อนๆคุณพ่ออยู่ตลอดเวลา อันนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จด้วยค่ะ พี่ก๊อตช่วยอธิบายหลักการในการดูแลลูกค้าของเราได้ไหมคะ
จริงๆในการดูแลลูกค้าเนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ยเราต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อน ที่ Get On Technology เนี่ยเราพยายามที่จะปลูกฝังให้พนักงานทุกคนเนี่ยมีวัฒนธรรมองค์กรที่ดี จริงๆเราเน้นหลักเนี่ย3เรื่องด้วยกัน อันแรกคือเรื่องของการรู้จริง พนักงานทุกคนเนี่ยต้องรู้จริงในงานที่ทำโดยเฉพาะถ้าเกิดเรามีสินค้าใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยเราต้องรู้ว่า Product นั้นเนี่ยเป็นยังไงศึกษามันอย่างดีที่สุดเนี่ยสามารถที่จะออกแบบดีไซน์แล้วก็เลือกให้กับลูกค้าได้ เราต้องสามารถติดตั้ง Product นั้นได้ ให้ลูกค้าใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และบาง Product เนี่ยเราก็ต้องสามารถที่จะทำให้บริการหลังการขายได้ด้วยเหมือนกัน จริงๆเราจะเห็นภาพที่ชัดเจนเลยเนี่ยคือพนักงานของ Get On Technology เองเนี่ยจะมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ dealer แต่ละรายเนี่ยหรือ partner แต่ละรายเนี่ยเขามีความต้องการเนี่ยที่แตกต่างกัน บางครั้งเราต้องปรับระบบงานให้เข้ากับการทำงานของเขาด้วยเหมือนกัน อันนี้เป็นความยืดหยุ่นที่เราถือปฏิบัติมาโดยตลอด ในเรื่องความรู้ใจอีกเรื่องนึงที่สำคัญเนี่ยคือเรื่องของ Service Mind เราต้องมีน้ำใจกับลูกค้า จริงๆเราเริ่มจากในองค์กรเราก่อน จะเห็นได้ว่าในวิกฤตต่างๆเนี่ยเราก็จะมีน้ำใจในการช่วยเหลือ แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณพ่อเนี่ยสอนเรา เรามองการทำตรงนี้เป็นเหมือนกับ long term relationship เราไม่ได้กะที่จะขายของเขาแค่ครั้งเดียว ทำไงให้ธุรกิจเนี่ยมันเกิดความยั่งยืน แล้วก็สืบต่อไปได้นานที่สุดตรงนั้น
นอกจากการสรรหาเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือความมุ่งมั่นในการให้บริการลูกค้า สิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือกิจกรรมเพื่อสังคมค่ะ อย่างที่ทุกท่านทราบว่าช่วงนี้เป็นช่วงของโควิด หลายๆท่านน่าจะมีประสบการณ์เจอคนที่ติดหรือเสี่ยงจะติด สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาจะตกใจมาก ไม่รู้จะเริ่มที่ตรงไหน บริษัทเราก็เลยได้ตั้งกลุ่มอาสาขึ้นมา เพื่อที่จะช่วยดูแลพนักงานและครอบครัวของพนักงาน ในการหาจุดตรวจ หาโรงพยาบาล ส่งกล่อง Home Isolation ให้กับเขา สอบถามอาการของเขาจนกว่าจะถึงมือหมอ ส่งอาหารและของใช้จำเป็นอื่นๆให้กับเขา สิ่งที่ได้จากกิจกรรมนี้คือวัฒนธรรมขององค์กรที่ทำให้ทุกคนรักกันห่วงใยกัน และสิ่งที่ประทับใจมากๆก็คือน้องๆที่วันหนึ่งเราเคยอยู่เคียงข้างเขาในช่วงวิกฤตของเขา กลับกลายมาเป็นกำลังสำคัญในการที่จะดูแลคนอื่นต่อไปค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพนักงานที่น่ารักของเราทุกคนเลยนะคะ เรามีพนักงานอาวุโสที่อยู่มากับเราหลายปีเลยค่ะ เป็นพนักงานที่เรารู้ว่าเขารักแล้วก็หวังดีกับเราจริงๆเลย มันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยใช่ไหมคะ ที่เราเดินไปข้างหน้าไม่ว่าจะเจออุปสรรคหรือเจออะไรมากมาย เราก็รู้ว่าข้างหลังเราเนี่ยมีคนที่พร้อมจะเดินเคียงข้างเรา แล้วก็สนับสนุนเราตลอดเวลา เราลองมาฟังความเห็นของพนักงานอาวุโสของเรากันนะคะ
ต้องเรียนตรงๆว่าตอนนั้นนะครับค่อนข้างแบบเป็นวัยรุ่นไฟแรง <laughs> พอวัยรุ่นไฟแรงก็มีคนเข้ามาติดต่อดิสตี้แหละเพราะเขารู้ว่าเรามีความสามารถเรื่องตรงนี้เขาก็อยากให้เราทำหนึ่งในนั้นก็จะมี Get On เนี่ยแหละครับแต่ key หลักที่ผมมาเนี่ยอันนี้แชร์ตรงๆไม่ได้ว่าจะอวดตัวนะแต่เรื่องจริงคือ Get On เนี่ยคุณธวัฒน์ในรูปก็คือโทรมาชวนในขณะที่อีกที่หนึ่งอ่ะเป็น manager มาชวนมันแน่นอนอ่ะถึงคุณธวัฒน์อ่ะผมก็ ปฏิเสธไม่ได้ผมก็ต้องคุณธวัฒน์ครับผมก็เลยมาถ้าถามว่ามาเพราะอะไรก็คุณธวัฒน์เลยครับ
ในมุมมองของผมเนี่ยก็มีเรื่องของ Product เองเนี่ยเราจะต้องคัดสรร Product ที่มีคุณภาพนะครับราคาคุ้มค่าในการใช้งาน แล้วนำไปใช้งานจริงใน environment จริงๆของลูกค้าได้นะครับสำหรับในส่วน Service เนี่ยเราจะต้องเข้าใจเข้าถึงลูกค้า เพราะว่า1ก็คือปัญหาของลูกค้าเนี่ยสำคัญ 2 ความต้องการของลูกค้าเนี่ยสำคัญ สิ่งนี้เราต้องเข้าถึงนะครับแล้วส่วนหนึ่งนะครับ เรื่องของการ response ต้องเข้าให้เร็วนะครับเพราะว่าในส่วนของปัญหาของลูกค้าเนี่ยรอเราแก้อยู่นะครับ
ณ วันแรกที่เข้ามาทำงานนะครับก็คือบริษัทเนี่ย ทำยังไงก็ได้ต้องไม่ให้ลูกค้าเดินหนีจากเราครับคือเหมือนกับซื้อของไปแล้วเหมือนแต่งงานกันไปแล้วอ่ะทำไงก็ได้ไม่ให้เลิกกันคือ ไม่ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรเนี่ยเราก็จะพยายามเข้าไปดูแลครับยกตัวอย่างก็คืออดีตเหตุการณ์สมัยนู้นสมัยน้ำท่วมครับลูกค้าเนี่ยอยู่ใกล้ แม่น้ำเจ้าพระยาครับน้ำจะมาแล้วข่าวก็ออกน้ำจะมาถึงแล้วจะเข้ากรุงเทพครับลูกค้าก็บอก แบบรีบหน่อยรีบมาช่วยขนเครื่องเซิร์ฟเวอร์เครื่องคอมพิวเตอร์ให้เขาหน่อยอย่างเงี้ยคนเขาไม่พอครับเราก็เรียบเตรียมคนหาคนแบบว่าขน เครื่องคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ ให้เขาครับขึ้นชั้น2ครับพอดีตอนนั้นห้อง Data Center ลูกค้าอยู่ชั้น1ครับซึ่งมันก็ น้ำมามันโดนแน่ๆครับเราก็ไปช่วยเขา
เรามีปัญหานะครับเราก็จะมานั่งคุยกันแบบตรงๆเพื่อที่จะหาทางแก้ปัญหาร่วมกันซึ่งหลายๆครั้งเราใช้วิธีนี้มันนำให้ไปสู่วิธีแก้ปัญหาที่สำเร็จและก็ตรงจุด
ช่วงที่เราเริ่มเป็น distributor ใหม่ๆ ช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่ยากสำหรับบริษัทเลยค่ะ ทั้งกับผู้บริหารแล้วก็ทีมงานทุกๆคน เพราะว่าต้องบอกว่าลูกค้าเนี่ยไม่รู้จักเราว่าเราเป็นใคร เราเชื่อถือได้ไหมทำไมถึงต้องซื้อของกับเรา ก็ยกตัวอย่างนะคะ เป็น partner ที่อยู่ต่างจังหวัด เวลาเราโทรไปหา ก็จะบอกว่าพี่ขอเข้าไปหาได้ไหมคะ ขอให้ไปเถอะค่ะ พี่มีเวลาเจอครึ่งชั่วโมงก็ไป ซึ่งเราทำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำงานกับเขา จนปัจจุบันนะคะคือเขาก็ยอมรับเรา แล้วก็ซื้อของเรามาต่อเนื่องทุกๆปี ซึ่งจากจุดตรงนี้เนี่ยทำให้รู้สึกเลยว่ามันไม่ใช่เพียงแค่ลูกค้าแล้ว มันเป็นความรู้สึกเหมือนเพื่อนพี่น้อง ซึ่งจากตรงจุดนี้เรารู้สึกว่าเราผูกพันกับทุกๆท่านมาก ก็ประทับใจมากๆเลยค่ะ
เกิดจากผู้บริหารเนี่ยเขาก็จะมี culture ว่าเราจะต้องจริงใจกับ partner นะคะมีความจริงใจซื่อสัตย์เขาก็เลยมีอะไรก็เหมือนกับ ที่แบบสนิทอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนกับว่าซื้อของก็มาซื้อกับเรา หรือว่ามีข่าวคราวอะไรอย่างนี้ก็จะมาแจ้งข่าว เวลาลูกค้ามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบจะช่วยเหลือเขาอะทั้งที่ว่ามันไม่ได้เป็นการขายของนะคะเราก็จะช่วยเขาเขาติดนู่นติดนี่เราพอหาช่องทางได้หรือว่าเฮ้ยเขาขาดนู่นเราไม่ได้เป็นตัวแทนเราไม่ได้ขาย เราก็จะแนะนำซอสให้เขาหรือว่าบางทีเขาบอกช่วยหน่อย เราก็เหมือนกับพาซอสนั้นอะเฮ้ยเข้าไปรู้จักแล้วก็ให้เขาช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็เลยเกิดความประทับใจกับ partner ก็เลย ก็ค้าขายกันยาว
ยอมรับเลยว่าทุกคนพนักงานทุกคนเนี่ยมีความทุ่มเทมาก ถึงแม้ว่าบางอย่างเนี่ยมันจะทำยากหรืออะไร แต่ก็พยายามที่จะไปเสาะแสวงหาเพื่อที่จะสามารถทำให้บรรลุเป้าหมายตรงนี้ได้ ขอบคุณ ที่ทางทีมงานของเราสามารถ support ให้ลูกค้า ได้ตลอดเวลา ไม่ต้องเกรงใจก็คือ แม้กระทั่งดึกดื่นๆเงี้ยเราก็สามารถที่จะ ตอบสนองลูกค้าได้ คือพยายามที่จะคิดตรงนี้เพื่อที่จะมาอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่บริษัทสร้างพื้นที่ทำงานให้เราทำงานอย่างมีความสุข ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
ในโอกาสครบรอบ 20 ปีของบริษัท Get On Technology ผมขอขอบคุณทาง partner Vendor เพื่อนร่วมงานทุกคนและผู้ก่อตั้งของบริษัทที่ร่วมเดินกับเรามาจนถึง 20 ปี ผมขอบคุณจากใจจริงๆครับ ขอบคุณมากครับ